มัทธิวบทที่3ในเวลานั้นยอห์นผู้ให้บัพติศมามาประกาศในถิ่นทุรกันดารแคว้นยูเดียว่า
จงกลับใจใหม่ เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว
ยอห์นผู้นี้แหละที่อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะกล่าวถึงว่า
มีเสียงของผู้หนึ่งป่าวร้องในถิ่นทุรกันดารว่าจงเตรียมมรรคาคำราชาศัพท์หมายถึงทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าหมายถึงพระเจ้าจงทำหนทางของพระองค์ให้ตรงไป
เสื้อผ้าของยอห์นผู้นี้ทำด้วยขนอูฐและท่านใช้หนังสัตว์คาดเอว อาหารของท่านคือตั๊กแตนและน้ำผึ้งป่า ขณะนั้นชาวเมืองเยรูซาเล็มและคนทั่วแคว้นยูเดียและคนทั่วลุ่มแม่น้ำจอร์แดนก็ออกไปหายอห์น สารภาพบาปของพวกเขาและรับบัพติศมาพิธีชำระใช้น้ำเป็นสัญลักษณ์เล็งถึงการที่พระเจ้าทรงให้อภัยคนบาปจากท่านในแม่น้ำจอร์แดน เมื่อยอห์นเห็นพวกฟาริสีและพวกสดูสีมากันเป็นจำนวนมากเพื่อจะรับบัพติศมา ท่านจึงกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่า
พวกชาติงูร้าย ใครเตือนพวกท่านให้หนีจากพระพิโรธที่จะมานั้น เพราะฉะนั้น จงเกิดผลให้สมกับการกลับใจ อย่าทึกทักว่าตัวเองมีอับราฮัมเป็นบรรพบุรุษ เพราะข้าพเจ้าบอกพวกท่านว่า พระเจ้าทรงสามารถให้บุตรแก่อับราฮัมจากก้อนหินเหล่านี้ได้ บัดนี้ ขวานวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้ว และทุกต้นที่ไม่เกิดผลดีจะต้องถูกตัดแล้วโยนทิ้งในกองไฟ ข้าพเจ้าให้ท่านรับบัพติศมาด้วยน้ำ แสดงว่ากลับใจใหม่ก็จริง แต่พระองค์ผู้จะมาภายหลังข้าพเจ้า ทรงยิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าไม่คู่ควรแม้แต่จะถือฉลองพระบาทของพระองค์ คำราชาศัพท์หมายถึงรองเท้า พระองค์จะทรงให้พวกท่านรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ พระองค์ทรงถือพลั่วอยู่ในพระหัตถ์แล้ว และจะทรงชำระรานข้าวของพระองค์ให้ทั่ว พระองค์จะทรงรวบรวมเมล็ดข้าวของพระองค์ไว้ในยุ้งฉาง แต่พระองค์จะทรงเผาแกลบด้วยไฟที่ไม่มีวันดับ
แล้วพระเยซูเสด็จจากแคว้นกาลิลีมาหายอห์นที่แม่น้ำจอร์แดนเพื่อทรงรับบัพติศมาจากท่าน แต่ยอห์นทูลห้ามพระองค์ว่า
ข้าพระองค์ต้องการจะรับบัพติศมาจากพระองค์ ควรหรือที่พระองค์จะเสด็จมาหาข้าพระองค์
แต่พระเยซูตรัสตอบยอห์นว่า
บัดนี้จงยอมเถิด เพราะสมควรที่พวกเราจะทำความชอบธรรมให้ครบถ้วนทุกประการ
แล้วยอห์นก็ยอม เมื่อพระองค์ทรงรับบัพติศมาแล้วก็เสด็จขึ้นจากน้ำ และในทันใดนั้นฟ้าก็แหวกออก และพระองค์ทรงเห็นพระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จลงมาดุจนกพิราบสถิตบนพระองค์ และนี่แน่ มีพระสุรเสียงตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่า
ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก
มัทธิวบทที่ 4 ครั้งนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อมารจะได้มาทดลองและพระองค์ทรงอดอาหาร40วัน40คืน ภายหลังพระองค์ก็ทรงหิว ส่วนผู้ทดลองมาหาพระองค์ทูลว่า
ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงสั่งก้อนหินเหล่านี้ ให้กลายเป็นขนมปัง
พระองค์ตรัสตอบว่า
มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า มนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
แล้วมารก็นำพระองค์ไปยังนครบริสุทธิ์และให้พระองค์ประทับที่ยอดหลังคาพระวิหาร แล้วทูลพระองค์ว่า
ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงกระโดดลงไป เพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าพระเจ้าจะรับสั่งเรื่องท่าน ต่อบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์ และทูตสวรรค์จะเอามือประคองชูท่านไว้ ไม่ให้เท้าของท่านกระทบหิน
พระเยซูจึงตรัสตอบว่า
พระคัมภีร์มีเขียนไว้อีกว่า อย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของท่าน
อีกครั้งหนึ่ง มารได้นำพระองค์ขึ้นไปบนภูเขาที่สูงมาก และได้แสดงบรรดาราชอาณาจักรในโลกทั้งความรุ่งโรจน์ของราชอาณาจักรเหล่านั้น ให้พระองค์ทอดพระเนตรแล้วได้ทูลพระองค์ว่า
ถ้าท่านจะก้มลงนมัสการเรา เราจะให้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่าน
พระเยซูจึงตรัสตอบว่า
จงไปให้พ้นเจ้าซาตาน เพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า จงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของท่าน และปรนนิบัติพระองค์แต่ผู้เดียว
แล้วมารจึงไปจากพระองค์และมีพวกทูตสวรรค์มาปรนนิบัติพระองค์ เมื่อพระเยซูทรงทราบข่าวว่ายอห์นถูกจองจำแล้วพระองค์ก็เสด็จไปยังแคว้นกาลิลีแล้วทรงย้ายที่ประทับจากเมืองนาซาเรตไปที่เมืองคาเปอรนาอุม ซึ่งอยู่ริมทะเลสาบในเขตของเผ่าเสบูลุนและนัฟทาลี เพื่อที่จะให้สำเร็จตามพระวจนะ ซึ่งตรัสผ่านทางอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่า
แคว้นเสบูลูนและแคว้นนัฟทาลีที่อยู่บนทางไปยังทะเล และฝั่งแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้น กาลิลีของพวกต่างชาติ ประชาชนผู้นั่งอยู่ในความมืดได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่ และผู้ที่นั่งอยู่ในแดนและเงาแห่งความตาย ก็มีความสว่างส่องถึงพวกเขาแล้ว
ตั้งแต่นั้นมาพระเยซูทรงตั้งต้นประกาศว่า
จงกลับใจใหม่ เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว
มีความหมายอย่างเดียวกันกับแผ่นดินของพระเจ้า ขณะที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่ตามชายทะเลกาลิลี ก็ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องชาวประมงสองคน คือซีโมนที่เรียกว่าเปโตร กับอันดรูน้องชายของเขา กำลังทอดแหอยู่ในทะเลสาบ พระองค์ตรัสกับเขาทั้งสองว่า
จงตามเรามา และเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้หาคนดังหาปลา
เขาจึงละทิ้งแหตามพระองค์ไปทันที เมื่อพระองค์เสด็จต่อไป ก็ทรงเห็นพี่น้องอีกสองคน ชื่อยากอบบุตรเสเบดี กับยอนน้องชายของเขา กำลังชุนอวนอยู่ในเรือกับเสเบดีผู้เป็นบิดา พระองค์ก็ทรงเรียกพวกเขา พวกเขาจึงละทิ้งเรือและลาบิดาของพวกเขาตามพระองค์ไปทันที พระเยซูได้เสด็จไปทั่วแคว้นกาลิลี ทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของพวกเขา ทรงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า และทรงรักษาบรรดาโรคภัยไข้เจ็บของชาวเมืองให้หาย